สังคมโลกโซเชียลยกให้ไมเคิลคาริกเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งให้เป็นเต็งหนึ่งแบบมีวาระซ่อนเร้น เมื่อตอนเที่ยงนะครับผมดูพี่เต้นะพี่เต้พระรามเจ็ดเนี่ยแถลงข่าว คือตอนแรกเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่นะฮะว่านโยบายของแกนะเพิ่มขนาดของน้องชายบ้างนะฮะปั๊มแจ้งเตือนให้คนขึ้นมาปั๊มกันบ้างนะฮะผู้หญิงมีผัวได้มากกว่าหนึ่งคนบ้าง เลี้ยงไดโนเสาร์บ้างพาไปนอกโลก ไปดาวอังคารบ้าง มันก็จะดูแบบ เพ้อเจ้อดูแบบอะไรอะอะไรของมึงเนี่ยมันจะเป็นไปได้เหรอพอวันนี้ฟังแกแถลงนะครับตอนเที่ยงแล้วผมก็รู้สึกว่าเออไอ้ที่แกพูดเนี่ยนะมันอาจจะเป็นเรื่องเพ้อฝันก็จริงแต่มันก็พอมีเหตุผลและไอ้ที่สำคัญนะครับทุกท่านไอ้นโยบายของพรรคต่างๆเฉพาะอย่างยิ่งพรรคใหญ่ๆพรรคดังๆเนี่ยพรรคการเมืองดังๆพรรคการเมืองใหญ่ๆอ่ะแม่งก็เพ้อฝันแม่งก็ขายฝันกันทั้งนั้นแหละเคยเห็นเหรอว่ามันเป็นจริงได้อ่ะตั้งแต่เด็กจนโตนะฮะจนแก่แล้วเนี่ยผมก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นจริงอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สิ่งที่พี่เต้แกพูดเนี่ยนะฮะ คนไปหาว่าแกเมากาวบ้างนู่นนี่นั่นบ้างมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับจากไอ้นโยบาย ขายฝงขายฝัน นะก็ <laughs> ฟังแล้วก็อืมได้แต่อืมนะก็ประมาณนั้นนะฮะเอาง่ายๆที่แน่ๆก็ วันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์ก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง นะลงคะแนนเลือกตั้ง ในระบบประชาธิปไตยกันนะก็แล้วกันเมื่อวานนี้นะครับมีการประกาศผู้ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัล ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก นะครับมีการประกาศรายชื่อแคนดิเดตเนี่ยออกมาเป็นผู้จัดการทีมสี่คนด้วยกันหนึ่งคือกุนซือปีศาจแดงแบบชั่วคราวอย่างไมเคิลคาริกสองคือกุนซือคนใหม่ของพลพรรคสิงห์บลูเชลซีอย่างเลียมโลซีเนียคนที่สามนะครับเป็นกุนซือชาวสเปนของบอร์นมัธนั่นก็คืออันโดนีอิราโอราและคนที่สี่คนสุดท้ายครับเป็นกุนซือของทีมท้ายตารางที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้น อย่าง Nottingham Forest นะครับนั่นก็คือชอนไดส์เรามาดูทั้งสี่คนนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยพอข่าวออกมานะสังคมโลกโซเชียลยกให้ไมเคิลคาริกเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งนะเขาเรียกว่าเป็นเต็งหนึ่งตามกระแสเลยที่จะรับรางวัลนี้ให้เป็นเต็งหนึ่งแบบมีวาระซ่อนเร้น <laughs> รู้นะ รู้นะคิดรู้ใหญ่เฮียรู้นะคิดอะไรอยู่นะครับรู้นะคิดอะไรอยู่คือใครก็ตาม ที่ได้รับรางวัล ไอ้บ้องหันษาสีเหลืองๆหรืออาจจะเรียกว่าเป็นดุ้นอาถรรพ์นะฮะรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกไปเนี่ย พออีกเดือนหนึ่งหรือเดือนต่อๆไป มันจะมีอันเป็นไปเพราะฉะนั้นนะครับแฟนบอลเนี่ย นะครับไม่ใช่แค่เมืองไทยนะที่อังกฤษเขาก็รู้สึกเขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้ ผู้จัดการทีมของสโมสรที่ตัวเองเชียร์เนี่ยได้รับไอ้รางวัลอาถรรพ์นี้สักเท่าไหร่ ปรากฏไมเคิลคาริกนี่ โอ้โหโทษฐานที่เป็นกุนซือปีศาจแดง แถมกำลังมาแรงชนะมาสามนัดติดต่อกัน โอ้โหได้รับเสียงเชียร์นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้รับพลังโหวตให้เป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งแล้วตอนนี้ถ้ามองลึกลงไปดีๆจริงๆเนี่ยเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับไมเคิลคาริกคุมปีศาจแดงแค่สองนัดเท่านั้นไม่ได้คุมสามนัดนะคุมสองนัด ชนะแมนซิตี้ สองศูนย์ แล้วก็บุกไปเชือดอาร์เซนอลเนี่ย สามประตูต่อสองคุมแค่สองนัดเท่านั้นเองส่วนเกมล่าสุดอ่ะมันเป็นต้นเดือนกุมภาพันธ์เกมล่าสุดที่ชนะฟูแล่มอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นสองนัดโอ้โหจริงๆสองนัดชนะสองนัด ไม่น่าจะเอามาพิจารณาแต่เข้าใจว่าเขาเห็นว่าไอ้สองเกมที่คุมน้อยเนี่ยโอเคปริมาณมันน้อย แต่มันอุดมด้วยคุณภาพคือมันสองเกมคุณภาพที่ชนะ ยักษ์ใหญ่นะชนะโคตรทีมอย่างแมนซิตี้แล้วก็บุกไปอัดจ่าฝูงและว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างไอ้ปืนโตทะลักเดือดเขาก็เลยให้ไมเคิลคาริกเนี่ย เป็นแคนดิเดตเป็น ผู้ นะฮะเข้าไปชิงรางวัลนี้ ท่ามกลางความวิตกกังวลของเด็กผีทุกหมู่เหล่ากักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับไปดูผลงานของกุนซืออีกหนึ่งท่านอย่างเลียมโรซิเนียเลียมโรซิเนียเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาเข้ามาแบบไล่ๆเลี่ยๆกับไมเคิลคาริกเนี่ยแหละนะเข้ามาแทนเอนโซมาเรสกา แล้วก็มีโอ้โหมีเกมหลายรายการ ให้คุมแต่ถ้านับเฉพาะศึกพรีเมียร์ลีกจริงๆเนี่ยโรซิเนียคุมไปสามนัดนะครับแล้วก็เป็นลอนดอนดาร์บี้ทั้งสามนัด และที่สำคัญแม่งชนะทั้งสามนัด คือชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ชนะคริสตัลพาเลซ สามหนึ่ง และเกมล่าสุด คือพลิกนะพลิกสถานการณ์ กลับมาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดสามประตูต่อสองเท่ากับว่าคุมทีมในพรีเมียร์ลีกสามนัดชนะแม่งทั้งสามนัดโดยเฉพาะเกมล่าสุดคือถูกขุนค้อน ออกนำก่อน สองศูนย์ นะครับคือโรซิเนียเขาจัดทีมแบบ rotation ใช้ทีมชุดสองส่งอเลฮันโดกานาโชลงตัวจริงใช่ครับอเลฮันโดกานาโชที่บอกว่าถ้าแมนยูบุกไปชนะอาร์เซนอลได้ ทีมของเขาก็ทำได้เหมือนกันแต่แม่งทำอะไรไม่ได้เกมนี้กานาโชลงไปครับเหมือนไปต่อตัวผู้เล่นให้เขาจริงๆนะไม่ได้กวนตีนปรากฏว่าครึ่งแรกถูกเวสต์แฮมนำห่างเลย สองประตูต่อศูนย์ ดีครับที่โรซิเนียไหวตัวทันและนี่คือการแสดงให้เห็นถึงฝีมือนะถึงฝีไม้ลายมือในการแก้เกมอย่างทันสถานการณ์คือจบครึ่งแรกปุ๊บกูเปลี่ยนเลยเปลี่ยนทีเดียวสามคนแล้วมันเห็นผลแบบทันตาเห็นครึ่งหลัง พลพรรคสิงห์บลูกระทุ้งทีเดียวสามดอกเน้นๆนะครับพลิกแซงกลับมาชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อสองและนี่คือ ความสามารถของเรียมโรซิเนียไปดูอีกสองท่านนะครับอันโดนีราโอร่าคุมบอลหมัดเล่นในเดือนมกราคมสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งแต่ผลงานสร้างชื่อคือเกมที่อัดพวกพี่พรี สามประตูต่อสองนะเกมที่เฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะก็ต้องดูว่าบอลหมัดทีมนี้แทบจะไม่เหลือดาราแล้วนะครับตัวชูโรงคนล่าสุดอย่างอองตวนไซเมนโย ก็ถูกขายออกไปให้กับแมนซิตี้แต่อิราโอร่ากลับนำลูกทีมเนี่ย โค่นอหังการของหงแดงได้ก็ต้องถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยทีเดียวจริงๆควรจะได้รับรางวัลนะฮะนอกจากรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนแล้วควรจะได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพด้วยนะฮะโทษฐานทำให้โลกสงบสุข <laughs> มาอีกหนึ่งคนครับคนสุดท้ายชอนไดส์คุม Nottingham Forest ตอนนี้ กำลังเอาตัวรอดอยู่นะครับก็ปรากฏว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยคุมทีมไปสี่นัดชนะสองเสมอสองผลงานสร้างชื่อครับนะคือการตัดแต้มอาร์เซนอลในเกมที่ซิตี้กราวไม่แพ้ไอ้ปืนโต แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเขาทำให้สถานการณ์ของ Forest เนี่ย คลี่คลายลงในเดือนมกราคมเก็บแต้มนะโกยแต้มได้อย่างเป็นกอบเป็นกำชนะสองเสมอสองเพราะฉะนั้นก็หายใจโล่งตูดขึ้นไปหน่อยนะครับในการดิ้นรนเอาตัวรอดเห็นไหมฮะดูแล้วไมเคิลคาริกคุมแค่สองนัดคนอื่นก็คุมสี่นัดสามนัดอย่างต่ำๆแต่เอาตรงๆถ้าคุมสองนัดแล้วยังมาลงคะแนนยังมามอบคะแนนเสียงให้อยากจะให้ไมเคิลคาริกเป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนเพื่อที่จะ <laughs> นำความบรรลัยมามาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนต่อๆไป เอาตรงๆนะอย่าไปกลัวในเมื่อมันเป็นเกียรติยศมันเป็นศักดิ์ศรีมันเป็นความภาคภูมิใจของ ผู้จัดการทีมของคนทำงานนะครับว่าทำงานแล้วเนี่ยเฮ้ยมันได้รางวัลนะครับมาตอบแทนความสามารถตอบแทนความอุตสาหะมันก็ควรจะภาคภูมิใจควรจะดีใจที่ผู้จัดการทีม ของเราเนี่ยได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้อย่าไปกลัวครับถ้าสุดท้ายแล้วเป็นไมเคิลคาริก ที่ได้รางวัลไอ้บ้องเหลืองๆ เฮียไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ถ้ามันได้รางวัล บ้องหันษานะฮะหรือดุ้นอาถรรพ์จริงๆเอาตรงๆอย่าไปกลัวครับยืดอกเงยหน้าและภาคภูมิใจกับมันครับภาคภูมิใจกับไมเคิลคาริกกุนซือของปีศาจแดงครับอย่าไปกลัวฮ่าฮ่าฮ่า